I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
นะสระติดสระติดคลองเลยเนาะ
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows
สวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้ เนื้อที่แปดไร่นะคะ
with you.
แปดไร่ขายอยู่ที่สิบล้านบาทนะคะ เป็นต้นทุเรียนหมอนทองล้วนเลยนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น ขายอยู่ที่สิบล้านนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น สวยมากเลยด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ด้านหลังติดลำราง ด้านหลังเป็นลำราง เดี๋ยวจะพาดูเดินชมในสวนกันนะคะ สวยมาก มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหนึ่งหลัง
And I don't care about that much at all here in this small town.
เป็นทุเรียน ต้นอายุ
'Cause in the end we'll all get pretty inside the same hole in the ground.
สิบกว่าปีนะคะ ไว้ลูกได้เยอะเลย ทุเรียนอายุต้นขนาดนี้ไว้ลูกได้เยอะมากเลยนะคะ พื้นที่เป็นที่ราบเสมอ ไม่ต่ำนะคะ ค่อนข้างสูง เป็นที่ราบ สวยค่ะ สวนสะอาดตาเดี๋ยวเราไปดูสระน้ำกับคลองลำรางด้านหลังกันนะคะ นี่ ทุเรียนสวย มีบังคุดบ้างนิดหน่อยนะคะ มังคุดพอมีได้กิน โอ้ อุ๊ยตกใจ <laughs> น้ำดีมาก นี่ อันนี้เป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำในพื้นที่เลย น้ำดีมากๆเลย เป็นคลองด้วย ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เป็นทั้งสระแล้วก็เป็นคลองด้วย น้ำที่ใช้ก็ไม่แห้งนะคะ มันเพราะว่ามีน้ำที่ปล่อยมาจากอ่างเก็บน้ำประแสด้วย สวยมาก มีมังคุด เขียวขจีร่มรื่นค่ะ สนใจขอติดต่อเข้าชมพื้นที่กันได้นะคะ Anchana ที่ดินระยอง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ สวนทุเรียนระยอง แปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังจันทร์นะคะ จังหวัดระยอง เนื้อที่แปดไร่ ขายอยู่ที่สิบล้าน ปีที่แล้วได้ผลผลิตอยู่ที่ล้านกว่านะคะ ค่าใช้จ่ายในการดูแลสวนก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ แปลงนี้เจ้าของดูแลเอง
อันนี้เป็นภาพมุมสูงของแปลงสวนทุเรียนนะคะ จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนบ้านหลายหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเราติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดคลองนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ มีบ่อของเราเอง แล้วก็มีคลองด้วย การเดินทางสะดวกมากนะคะ จะไปอำเภอแกลงหรือจะไปอำเภอวังจันทร์ก็สะดวก เส้นทางนี้ออกอำเภอวังจันทร์ประมาณหกกิโลนะคะ หกกิโลเมตร พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ตามที่เราเห็น สวนทุเรียนก็เป็นไอ้ต้นอายุ สิบ กว่าปีถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ให้ผลผลิตก็ปีละประมาณเกือบสองล้าน อันนี้ด้านหลังเป็นคลองนะคะ เป็นสระน้ำด้วย แล้วก็มีคลองด้วย น้ำดีมากเลยนะคะ
You're struggling to see what I'm doing. Did I take a bullet for you? It's easy to let go, but I won't.
ในพื้นที่ก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะ เดี๋ยวเราดูบ้านกัน มีบ้านหนึ่งหลัง เป็นบ้านปูนนะคะ เอาไว้พักผ่อนเวลามาสวนนะคะ เป็นบ้านปูนหนึ่งหลัง นี่เจ้าของชอบปลูกต้นไม้นะคะ เป็นบ้านปูน แล้วก็ด้านข้างล้อมรั้วไว้ตลอดจนถึงด้านหน้าเลยนะคะ อากาศดีมากนะคะ ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง สนใจสอบถามติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ